นครสวรรค์ไม่ใช่ทางผ่านอีกต่อไป วันนี้เราจะพาไป ร้านบ้านชา คาเฟ่ชาลับฉบับจีนโบราณ ร้านตั้งอยู่ตรงข้าม ห้างวิถีเทพสรรพสินค้า ภายในร้านตกแต่งสไตล์จีนโบราณ มีกลิ่นอายเป็นโรงเตี๊ยม เหมือนในหนังจีนเลยเมนูที่เรามาลองกันวันนี้ก็คือ ชาเบรน การเบรนชานั้นคือการนำสมุนไพร ผลไม้ หรือดอกไม้อบแห้ง มาผสมกัน ลงไปในขั้นตอนการชงชา ชาที่ลองวันนี้ก็คือ ชาเบรนฟูริน และชาเบรนปากน้ำโพ แล้วก็ยังมีขนมที่นำมากินคู่กับชาด้วย มีขนมหลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นเค้กหรือว่าสโคน
ก็จะมีชาอยู่สี่ตัวนะฮะที่เห็นชัดๆก็คือเม็ดกลม
อืมอันนั้นดอกอะไรอะคะ
นะฮะ อ่าคือไม่ใช่ดอกเป็นใบชาเนี่ยแหละแต่เขา
อ๋อใบชา
แบบเขาเรียกว่าเขาอัดเป็นเม็ดกลมมาให้แล้วชาตัวที่สองคือสีเข้มใช่ไหมสีเข้ม
อ๋อ เออ
สีเข้ม
มันผสมกันด้วยเนาะ
สีเข้ม
อืมเขาเบนมาเนาะ
อ่า ก็คือเราก็คือมีเอาชาสี่ตัวนี้เนี่ยมาปรุงเอาว่าจะใช้ตัวไหนมากตัวไหนน้อยกว่าจะลงตัวก็ใช้เวลามากพอสมควรที่ชาเขียวนะสีเขียวอีกประเภทหนึ่ง
ค่ะ อืม
ใช่ไหมแล้วนี่อีกประเภทหนึ่งเขียวเหมือนกันแต่ใบใบใหญ่อย่างพวกนี้นี่คือเขียวเหมือนกันแต่ใบเล็กนะวะแล้วนี่สีเข้มก็ใช้มีทั้งหมดสี่ตัวอยู่ในเนี้ย
อืม
งั้นสี่ตัวเนี้ยก็คือเป็นชาที่เราคัดมาก่อนที่มาเป็นได้ลงตัวเป็นสี่ตัวนะใช้ชาถึงห้าตัวถึงหกตัวมาลองดูเอาตัวไหนมากตัวไหนน้อยแล้วได้ความหอมได้ถูกใจเราละเราถึงจะใช้ตัวสี่ตัวนี้
อืม
แล้วเป็นชาสี่ตัวที่เราไม่ได้จำหน่ายในร้านจะมีความแตกต่างจากชาทั่วๆไปนะเพราะมันได้รสชาติแต่ละแต่ละกาแต่ละอะไรเนี่ยมันก็ความหอมแต่ตัวเนี้ยคือเป็นชาที่เป็นประเภทเดียวกันงั้นเวลาคลายตัวหรือความหอมหอมออกมาเนี่ยคลายตัวของใบชามันจะออกมาพร้อมกันมันก็ชง คือตัวเนี้ยผมจะไม่ คือจะไม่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 ต้องแนะนำว่าจะต้อง คือให้ชงให้เขาคลายตัวก่อนอะไรเงี้ยนะเพราะปกติชาทั่วไปชงกาเล็กกาดินเผา
อุ๊ยหอม
เราต้องชงน้ำร้อนผ่านกาแรกแล้วก็คลายตัวแล้วกาแรกเราก็ยังไม่ทาน แล้วก็ดินทิ้งไปเพราะมันยังไม่ไม่ได้ความรสชาติแต่ว่าจุดประสงค์ต้องการในใบชาที่แห้งๆเนี่ยเขาคลายตัว แล้วกาต่อไปก็ชงทาน
อืม
อันนั้นคือการดินเผามันกาปริมาณจุความจุมันน้อยแต่นี่น้ำมันเยอะเราก็งั้นเราไม่ต้องใช้วิธีนั้นก็คือชงแล้วพักไว้เลย
อันนี้เป็นเมธอด
สักนาทีเศษๆให้ให้เขาคลายตัวนิดนึงสังเกตใบชาแล้วก็เริ่มคลายตัวใช่ไหมอันไหนเขาก็เริ่มคลายตัวใช่ไหม
อุ้ยมันค่อยๆ อุ๊ยหอม
นะแล้วโทษนะ
ไม่หอม
เห็นไหม
อืมค่ะ
หอมหอมหอม
พอ พอเปิดฝากาขึ้นมาปุ๊บก็เราจะได้กลิ่นความหอม
หอมอ่ะ
ค่ะ
เลย
อืม
ยันการที่
หอมจริง จ้ะ
การปกติที่ชงกาดินเผาเนี่ยคือต้องการให้เขาคลายตัวพอผ่านน้ำร้อนปุ๊บพอเขาเริ่มคลายตัวปุ๊บเราก็เริ่มทาน
อืม
งั้นการแรกจะไม่มีรสชาติ นะแล้วการต่อไปก็รสชาติหนึ่งแต่อันนี้คือปริมาณ
วิ
ความจุของกามันเยอะมันจุน้ำได้เยอะแล้วใส่กาได้มากใส่น้ำได้มาก
วิธีชง วิธีชงชา
สีชาสีอย่างนี้ สีสวย
สีใส
อ่ะ
ใส
บางคนก็ว่าพูดแบบมัน body บางเบาอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากจะใช้คำแบบนั้น คือจริงๆมันชามันสีใส
<chuckles>
แต่ความ ตัวสีมันอ่ะคือสีออกเหลืองอ่อนๆแบบนี้นะ แล้วจำไว้เลยการชงชาไม่ว่าชงแบบไหนก็แล้วแต่ประเภทไหนก็แล้วแต่ คือพยายามสะเด็ดน้ำแห้งๆอย่าแช่นาน คือถ้าเขาได้ที่เขาแล้วนะก็คือโอเค อย่า
แต่มันบอกไม่ได้ว่าคืออะไร
คอนเซ็ปต์ชาตัวนี้คือหอมนวลๆบางๆเบาๆเขาว่าฟูรินก็คือตัวกระดิ่งลม นะกระดิ่งลมภาษาญี่ปุ่นเพราะลูกชายเขาอยู่ที่ญี่ปุ่นมาพักหนึ่งไปเรียนที่นู่นแล้วก็
อืม
เออเอาคอนเซ็ปต์ตัวนี้ตัวกระดิ่งลมมาเป็นคอนเซ็ปต์ของชาตัวนี้ งั้นมันชาตัวนี้เป็นยากตรงที่ว่าคอนเซ็ปต์เขาคือต้องการให้บางๆเบาๆงั้นเราเวลาเลือกชาก็เลยต้องเลือกให้มัน ละลาย
เบา
พอพอเป่าเป่าเป่าปุ๊บความหอมมันจะขึ้นมาแต่ถามว่าร้อนอยู่ไหมมันยังร้อนอยู่ นะ
ๆร้อนหอม
แต่หอม นะแล้วก็จิบ แล้วชาตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าระหว่างที่เราเป็นแต่ละครั้งเนี่ยเราลองดูแล้วว่าทานร้อน ได้อีกอรรถรสหนึ่งแต่ปล่อยเขาอุ่นอีกนิดนึงให้ลดความร้อนลดลงมาหน่อยก็ได้รสชาติอีกแบบนึง
กินเหมือนไวน์เลย
นี่นี่คือตัวนี้คือเป็นพิเศษที่เรา ค่อยๆประดิษฐ์ประดอยคิดค้นขึ้นมา ทีก็ขอมีเวลานิดนึง
จิบ
อ่าโอเค แล้วก็ปิดฝาไว้พักสักแป๊บหนึ่งเออ
ขวบไว้ ขวบไว้
ไปก็ได้
ครับ
นะ
ไม่หอม
คือมันหอมไม่
ถ้าเธอกินมันติดคอเหมือนกันเลยอันนี้ก็ติดคอ
มันมันมันรสชาติมัน มาเหมือนที่เราผสมเพราะเป็นในผสมไง
ใช่ แต่ถึงแบบผสมเธอชิมหอมมะลิเพียวๆก็ติดปากเหมือนกัน คือบางทีมาคนเดียวมันก็กินแบบหลายๆอย่างมาได้ไงเพราะว่ามันกินเยอะมันก็จะแบบดูเออเตลิดไง
อืม
ก็ต้องกินทีละเยอะ
จะมาหลายคนมากต้องมาเอาคนเดียวเพราะว่า มันน้อยไม่ได้ไม่มีพวก <laughs> ต้องมีพวกด้วยไม่ได้ คนเดียว
แต่เดแบบแล้วเราก็กินสองตัวได้เลย อรรถรสไหม
ได้
แคนเบอรี่คืออะไร
อืมรสชาติคล้าย
อันนี้เขาใส่กับอะไร
ๆก็กินกับได้
จิ้มอ่ะ เหรอกินกับแยมสตรอเบอรี่นะครับ
อืมเหมือนเม็ดกาแฟเลย
อืม
อืมแคนเบอรี่
ทำอยู่นะมันแบบ
นะ เหมือนเมล็ดกาแฟ
ก็เหมือนร้านที่เขาใหญ่อะเขาก็ไปกินสโคนโดยเฉพาะเลย
อร่อยแบบนี้เหรอ
เหมือนต้องต้องมีสักกี่คนนะที่ชอบชาด้วยถึงจะแวะมานะ อืมร้านมีจุดสอง
เขามีลูกค้าประจำนะ
มีสองต่อ
วันนั้นฉันมา
อืม
วันนั้นฉันมา
เธอชงอีก
อีป้า
นะ
เดี๋ยวเขาจะเอาชาอีกอันมาให้
นั่นอันอื่น เออโดนอื่นก่อน
ยังยังหมามาเตื้อ
มาแล้วเนี่ยมาแล้ว
ยังหมามาเตื้อเปิ้ลลุงบอกให้ชงสามรอบ
สามรอบอ่ะ เออชงนะ
อืมเพิ่งชงเลยอ่ะ
เมื่อกี้เขาบอกว่าเมื่อเธอชงไง
บอ
อันนี้อาจจะนานนิดนึง
ไม่เห็นเลยเนาะสายไปแต่
เจอดินานนิดนึง แล้วมาวางใกล้กันเลย
อะไร
นี่เขาวางมุม อันนี้ที่ที่ชา ใช่
หนูไป
ต้องทานให้หยิบแค่วิธีการชาเนี่ยตะกี้ลุงก็บอกว่า
นี่อัน อันนี้เขาต้องวางตรงรูนี้
ไม่ใช่อ๋อลุงลุง
เพราะว่ามันจะได้หยดตรงนี้ไง
อืมอ๋อ
วิธีวิธีการเออใช่ใช่ใช่อันนี้ไม่มีรู วิธีการนะที่คุณลุงเขาบอกเมื่อกี้คือ แก้วหน้าใครอันนั้นคือไม่ของคนจีนใช่ไหมเป็นธรรมเนียมคนจีนเนี่ย
อืม อืม ใช่
แก้วหน้าใครแก้วหน้าอันนั้นนะ
ใช่
มันอยู่หน้าเราแต่แบบของเรา
คนจีน
<laughs> เธอนี่ฟินเลยนะเฮียเป้
ชา ชาชาต้องมาจากจีนชัวร์เลยลุงเขาจะพูดจีนอยู่
เขา
คนจีนแท้
แล้วเขาสั่งชาจากจีน
อยากอยากรู้ว่าลุงเขามาจากจีนไหม
น่าจะจีนไว้ตรงสุด
บ้าน เกิดเกิด
น้ำโพเบนก็คือใช้ชาแค่สี่ตัว
อืม
เป็นตัวแทนแม่น้ำสี่สาย
อื
ปิงวังยมน่านก็จะมาเบนใหม่ออกมาเป็นตัวปากน้ำโพเบน
ม ค่ะ
นะนี่คือถ้าปากน้ำโพเบนก็คือสี่ตัวก็มีเอาใช้ชาในร้านเนี่ยสี่ตัว นั้นตัวนี้ก็จะพิเศษตรงที่ว่า ไม่มีชาขายในร้านสี่ตัวเนี่ยนะ
ต้อง
นะ
ต้องมาทำที่ร้านเท่านั้น
อ่าต้องมาทานที่ร้านเหมือนกันเหมือนปากน้ำโพเบนเหมือนกัน
อ่า อ่าเหมือนกันอ่าเหมือนอ๋อ
ปากน้ำโพเบนก็ต้องมาทานที่ร้านเพราะ
อ่า
ก็ไม่มีใครรู้ว่าเราใช้ตัวตัวไหนเป็นตัวไหน
ไม่มีไม่มีค่ะ
ค่ะ
จึงอยู่อาจจะดูว่าในร้านมันมีขายเนี่ยนะแต่ก็ไม่รู้สัดส่วน
อืม
อืม
ใช่ไหมนี่คือ
เราสำเร็จแล้วไม่มีสูตรสูตรสูตรลับ
อืม
อ่าจะบอกว่าสูตรลับก็ได้
<laughs> ทางร้าน <laughs> สูตรลับทางร้าน
นะเขาก็จะเรียกว่าเป็นชาเบนเหมือนกาแฟอะไรเงี้ยนะ
เออ
อ่าฮะ
นะเดี๋ยวผมเอาเอาน้ำมาเสิร์ฟ
ว่า signature เลย
ที่เห็นชัดเจนก็คือตัวนี้เป็นเก๊กฮวยป่า นะ ฮวยป่านะแล้วตัวนี้ที่กวนอิม แล้วก็มีเมนตัวนี้เมนหลักก็คือความหอมก็คือตัวหอมหมื่นลี้
อือหือ
ตัวนี้ ความหอมนะหอมหมื่นลี้ตัวนี้
ตัวไหนอะคะตัวหอมมืด อ๋อ
แล้วสังเกตเขาจะมีดอก
อืมดอกดอก
ดอกหอมมะลิเล็กเนี่ยนะแล้วชายตัวก็คือต้าหงเผา ตัวนี้คือได้ความหอมของควันฟืน แล้วที่พิเศษก็คือได้ความได้สี ชาตัวนี้สีสวยเนี่ยจะมีเขียวๆมีที่กวนอิมอีกตัวเขียวอ่อนๆนะเขียวอ่อนๆเนี่ยนะนะเขียวอ่อนๆนะตัวหอมมือนี้จะสีเข้มนิดนึง นะ ตัวหอมมือนี้ นะ ตาก็ลายเหมือนกัน นะ
อืม
คือนะคือมีสี่ตัว
หยิบตัว
และในสี่ตัวตัวที่คลายตัวเร็วที่สุดก็คือตัวเก๊กฮวย
อืม
นั้นชงตาแรกจะได้กลิ่นหอมเก๊กฮวย
เก๊กฮวยชา
โอ้ย
แล้วต่อไปก็จะได้ค่อยๆได้ความหอมของชาแต่ละตัวแล้วพอสุดท้ายเขาคลายตัว
อ๋อ
พร้อมกันแล้วเนี่ยรสชาติมันจะนวลๆแต่สำคัญคือตัว เต้าหงเผาตัวนี้ เนี่ยที่เป็นใบยาวๆเนี่ยนะ
สุดอะไรนะครับ
ค่ะ
ต้าหงเผา
ถ้า
ต้าหงเผา
ต้อง
คือสีสีก็สวย นะนะคือมัน
อืมได้หวานได้หวาน ไม่ ดูก่อน
อะไร
เหมือนมันมีอะไร
อันนี้นี่หม้อดินนี่หม้อดิน
อันนี้อันนี้เป็นเซตเผา
หม้อดิน
อืม
ทีนี้เวลาทานตัวเนี้ยมันก็จะต้องเหมือนที่ว่าต้องลวกกาลวกอะไรนิดนึง
อ๋อ
อ๋อ นี่ใส่ขยะให้เธอ
เราสังเกตดูดิว่าไส้ของชาเราใช้จะเล็กใช้แค่นี้เอง
อุ้ย
อ๋อ
อุ้ย
นะนี่คือ
ฮะ
ก็ว่าทำไมมัน
นี่คือวอร์มน้ำร้อนมาละแล้วก็เดี๋ยวใส่ชา
ใส่ได้นิดเดียว
เอาว
ก็อันนี้ก็แนะนำให้ให้ไม่ใช่ล้างให้วอร์มใบชาอบใบชาโทษนะครับ
ใช่ไหมคะ วอร์มใบชา
แล้วนี้เราก็ คือการแรกเราก็ยังไม่ทานละคือจากที่เห็นแห้งๆอ่ะแล้วก็ปลุกใบชาคือวอร์มให้เขาคลายตัวนิดหนึ่งแล้วก็วิธีรินก็คือจับตรงนี้ก็ได้แล้วไปปิดที่รูนะถ้าปิดรู
อืม
อืม
มันไม่มีอากาศหายใจ
อ๋อ
แล้วก็ล้าง
อ๋อล้างแก้ว
อ๋อที่เราเห็นเขาทำ
นั่นแหละนี่คือขั้นตอน
<laughs> เราก็นึกว่าเขาทำมาแล้ว
อุ้ยหอม
นี่คือขั้นตอนปกติถ้าสังเกตนะคือทั่วไปเห็น
อืม
รินมามีเศษ ดำๆผงๆด้วยสกปรกเราเททิ้งก็คิดว่าเป็นการล้าง
อ่า
จริงๆไม่ใช่ล้างหรอกสังเกตที่เราทาไหมว่าทุกกาทุกกาก็จะมีเศษใบชามานี่ก็เหมือนกันคือเศษใบชา แล้วก็เหมือนเดิมก็คือรินให้แห้ง รินให้แห้ง อย่างที่นี้
แต่ลวกแป๊บเดียวเองนะล้างแบบแป๊บเดียว
ใช่ครับเดี๋ยวนี่ไง ใบชาเขาเริ่มคลายตัว ตัวนี้แค่ขวดปุ๊บมันจะคลายตัวไวความหอม
หอม
ได้กิน
หอมเก๊กฮวย
เออ
นะแค่ขวดก็จะความหอมก็จะขึ้นมาก่อนเลย
ค่ะ
นะ นี่เราก็จะเดี๋ยวจะทานก็คืออันนี้ก็เหมือนเป็นการวอร์มถ้วยไปในตัวแล้วก็ดินทิ้งไปสมมติเวลาเราทานพิเศษเงี้ยนะก็เลยก็ไม่ต้องเท
อืม
นะมันก็มีเศษออกมาทุกกาแหละ
อืม
งั้นมันก็จริงๆมันไม่ได้สิ่งสกปรกก็เป็นใบชาที่อบแห้งแล้วก็เป็นเศษ
ค่ะ เศษใบมัน
ใช่เศษใบ ทีนี้เราก็ทาน อันนี้แช่ไว้ประมาณสัก
แต่แกงแก้วเนี่ยพิเศษ
สิบวิยี่สิบวิพอ ยี่สิบวิอ่ะกำลังดี
อืม
พักไว้ แต่ถ้าตัวถ้าลูกค้าทานตัวเต้าหงเผาอย่างเดียวเพียวๆโดยที่ไม่มีตัวอื่นผสมนะแค่ผ่านน้ำร้อนปุ๊บต้องรินเลย
อ๋อ
อ๋อมีตั้งว่า
ผ่านน้ำร้อนปุ๊บรินเลยถ้าแช่ไว้แค่สิบวิก็จะติดผมแล้ว
อร่อย
อ๋อมัน
อ๋อมีมีหลักมีมันคือชาชาแต่ละตัวมีวิธีการชงที่ต่างกัน
นะนั่นคือแล้วชา ชาแต่ละตัวใช่ใช่ถูกต้องครับ
มันมีเทคนิคของมัน
อันนี้ริน
อืม
ทีนี้อย่างทีนี้อย่างเมื่อกี้เราเทใส่กาใช่ไหมแล้วก็เทรวดเดียวนี้เราก็ต้องริน
อ๋อ
ตักไปตักมา เพราะถ้าดินออกมาถ้วยแรกเลยอ่ะมันสีจะจาง
อืม
แล้วถ้วยสุดท้ายที่อยู่ก้นกามันจะเข้ม
อืม
นะแล้วเป็นการช่วยให้ได้ได้ปริมาณน้ำชาใกล้เคียงกัน
อ๋อสุดท้าย
แล้วสีก็จะเสมอกัน แล้วทุกครั้งพยายามรินให้แห้ง
อืมสิ
นี่ก็เหมือนกันก็คือถ้าเรามือหนึ่งไม่ถนัดก็สองมือจับ นะ เพราะบางคน มาจับตรงฝาแตะอย่างเงี้ยมันก็จะร้อนไปติดที่รูนี้มันก็ดึงไม่ออก
อ่า อืมค่ะ
อันนี้ก็ทานได้ ทานแล้วก็เหมือนกัน
อันนี้คือคุณ คุณลุงมาจากเมืองจีนเลยใช่ไหมคะ
ก็ผมเกิดเมืองไทยแต่เตี่ยผมทานผมทานกับเตี่ยผมตั้งแต่เด็กแล้ว
อ๋อ
ในความ ประสบการณ์การผ่านการ ทานคือประสบ ผ่านเห็นชาต่างๆมาพอสมควร
อ๋อ
อันนี้เลย